สวัสดีครับ กลับมาพบกับงานไม้ homemade อีกครั้ง วันนี้เป็น งานไม้ homemade เฉพาะกิจ มีคนถามผมเข้ามาเรื่อง สว่าน ไขควงกระแทกไฟฟ้า แล้วก็ไขควงไฟฟ้าที่ผมใช้อยู่ว่ามันอะไรยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาทำวิดีโอแบบเร็วๆ เพื่อคลายข้อสงสัยนี้กัน อย่างแรกเลย 3 สหายนี้เป็นเครื่องมือ Bosch 10.8/12 โวลต์ก็คือ มันเป็นเครื่องมือที่ใช้เครื่องชาร์จและแบตเตอรี่ร่วมกันทั้งหมดนะครับ ทั้ง 10.8 แล้วก็ 12 โวลต์ มันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละเนาะเป็นเรื่องของเขาเรียกอะไร ชื่อทางการค้า ใครสนใจเรื่องนี้หรือใครยังงงอยู่เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้บนจอภาพผมทำวิดีโอแยกไว้ละ มาดูตัวแรกก่อนเก็บก่อน เริ่มจากตัวที่ basic ที่สุดคือตัวนี้ ตัวนี้เป็นสว่านไฟฟ้า Bosch GSR 12 โวลต์ ตัวนี้เป็นคนละตัวกับ GSR 120 สังเกตง่ายๆว่าตรงนี้มันจะมีฟิวเกตก็คือไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่ บอกว่าแบตเหลือเท่าไหร่ ตัวนี้มันเป็นได้ทั้ง สว่านและไขควงไฟฟ้า เพียงแต่ว่าสำหรับผมผมจะใช้มันเป็นสว่านใช้การเจาะเท่านั้น ก็ไม่มีอะไรมาก มันเป็นหัวแบบ ปลดเร็วเนาะ ใส่ดอกสว่านก้านกลมเข้าไปแล้วก็ใช้มือหมุนล็อกได้เลย เราต้องอาจจะต้องมาเลือกตรงนี้นิดนึง หมุนไปที่รูป ดอกสว่าน เพื่อใช้เป็นโหมดเจาะ แล้วก็เลือกความเร็วให้เหมาะสม ถ้าเจาะไม้ ผมจะใช้รอบเร็วหน่อยนะครับ ถ้าเจาะเหล็กก็จะใช้รอบต่ำลงมาเพื่อ เน้นที่ torque มากกว่า แต่คราวนี้เราจะเจาะไม้ อันนี้เป็นดอกสว่าน 6 มิลลิเมตร ก็ไม่มีอะไรมาก เจาะให้ดูเลยแล้วกัน ก็ basic เนาะทุกคนรู้ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะใช้เป็นไขควงไฟฟ้าหรือ driver ก็ ใส่นี่เข้าไป หัวไขควงแล้วก็หมุน ล็อก จากนั้นมาปรับจาก โหมด เจาะนะครับ ไปเป็น driver mode หรือว่าโหมดไขควง โดยการเลือกค่าแรงบิดต่างๆ เสร็จแล้วอย่าลืมมาปรับ ความเร็วรอบให้เหมาะสม ถ้าใช้เป็นไขควงเนี่ยผมแนะนำให้ใช้รอบต่ำ มันจะได้ ไม่ปีนเกลียวแล้วก็ไม่รูดง่ายเนาะ มาลองตั้งแล้ว torque ต่างกันยังไง อันนี้ผมตั้งที่1เนาะต่ำสุด ตัวนี้แรงบิด max torque แรงบิดสูงสุดมันอยู่ที่ 30 นิวตันเมตรนะครับ ถ้าเราเลือกที่1เนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นตัวเลขนิวตันเนี่ยมันเท่าไหร่ แต่ว่ามันเป็นระดับที่ต่ำสุดเดี๋ยวลองดูสกรู ยิงเข้าไม้เนื้ออ่อน ตัวนี้เป็นไม้สนเนาะ เห็นไหมมันหยุดแล้วมันไม่ไปต่อเพราะว่าผมตั้งแรงบิดไว้ต่ำลองมาเพิ่มเป็นระดับ5ไม่ใช่5นิวตันนะครับแต่ว่าเป็นระดับ5ก็หยุดอีก คราวนี้เพิ่มขึ้นไปเป็น15เลยแล้วกัน โอ้ จมเลยจมแสดงว่าเนี่ยผมตั้งเยอะไป max torque ขอโทษไม่ใช่ over torque นะครับ นี่คือ ผลเสียข้อเสียให้เห็นชัดๆเลยถ้าเราตั้งแรงบิดเยอะเกินไป มันทำให้มันจมลึกเกินไปแล้วไม้แตกเนาะลดลงมานิดนึงเหลือได้ระดับ10แล้วกัน คราวนี้ลองดู ระดับ10พอดีนะครับคลัตช์ทำงาน อยู่ที่ จมพอดีแตะพอดี ไม้ไม่เสียหายนี่คือประโยชน์ของการใช้แรงบิดตอนเอาออก ถ้าเราตั้งแรงบิดน้อยเกินไปมันก็จะไม่ออกผมกลับไปที่1ไม่ออก เราตั้งเกินได้ตอนเอาออกผมซัดไป20เลย อ้าวลืม สบาย แต่สังเกตไหมเมื่อกี้มันจะมีจังหวะปีนอยู่ตึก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  เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไง ข้ามไปตัวที่2ตัวนี้เป็น Bosch GSR 12 โวลต์เหมือนกันเพียงแต่ว่าเป็นรุ่นพิเศษรุ่น Flexi Click มันจะเปลี่ยนหัวได้5หัวมีหัวงอหัว Offset หัวเจาะอะไรพวกนี้แต่ว่าหลักๆผมจะใช้หัวนี้นะครับหัวเป็น driver เพราะว่าผมใช้มันเป็นสว่านเป็น Screw driver อย่างเดียวไม่ใช้เจาะ ตัวนี้ต่างจากตรงนั้นก็คือเนี่ยหัวมันเป็น Quick Release ก็คือดึงลงนี้ดึงตัวนี้ลงมา แล้วก็เป็นหัวจับแบบหกเหลี่ยม เอาก้านดอกไขควงเนี่ยใส่เข้าไปแล้วปล่อยอยู่เลย ตัวนี้มันจะเร็วหน่อยเสร็จแล้วก็ตั้งแรงบิดขอโทษตั้งรอบได้เหมือนกัน รอบเร็วรอบช้า ตัวนี้ก็แรงบิด30นิวตันเมตรเท่ากันกับตัวเมื่อกี้ แล้วก็ตั้ง torque ตั้งแรงบิดได้เหมือนกันนะครับ ลองดูที่5นิวตันเมตร สกรูร้อน <laughs> เมื่อกี้มันพอดีที่10เนาะ ตั้งไปที่10พอดีเลย10นิวตันเมตร เอาออกก็เหมือนเดิม ตั้งเกินได้แต่อย่าตั้งขาดหรือตั้งไว้ที่10เท่าเดิมก็ออก เพราะมันเข้า10สังเกตเมื่อกี้มีจังหวะปีนตรึก แรงบิดมันอาจจะไม่ได้มากมายแต่ก็เพียงพอนะครับสำหรับการใช้งานของผมที่ทำงานเฟอร์นิเจอร์ไม้ชิ้นไม่ใหญ่มาก ถึงแม้จะเป็นไม้เนื้อแข็งบางทีอย่างไม้แดงเนี่ย ตัวนี้ก็เอาอยู่นะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีการถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งเนี่ยจริงๆโดยหลักการเลย ยิงสกรูเข้าไม้เนื้อแข็งยังไงก็ต้องเจาะนำนะครับต่อให้เรามี Impact driver หรือว่ามี Screw driver ที่แรงบิดเยอะๆก็ต้องเจาะนำอยู่ดีเพราะถ้าไม่เจาะนำเนี่ยอย่างแรกเลยเสี่ยงที่ไม้จะแตกอย่างที่2เสี่ยงที่ ไอ้สกรูเนี่ย จะหักคา เพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งเนี่ยควรเจาะนำก่อน นี่ก็คือจบไปสำหรับ driver ข้อดีของมันเมื่อเทียบกับสว่านก็คือเห็นชัดที่สุดคือนี่แหละ หัวมันเป็นแบบปลดเร็ว นอกนั้นก็เหมือนการใช้สว่านทุกอย่างเลยไม่ต่างกันเนาะ แล้วมาตัวที่3ตัวนี้ สว่านกระแทก Impact Driver ก็เป็น หัวจับหกเหลี่ยมแบบ Quick Release เหมือนกัน ดึงขึ้นแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ปล่อยอยู่ละ ตัวนี้ Bosch GDR 10.8 แรงบิด 105 นิวตันเมตร แรงมาก หลังๆมาผมไม่ค่อยใช้กับงานไม้ของผมละ เพราะมันแรงเกิน ผมจะเอาไปใช้กับรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์มากกว่านะครับ ข้อดีคือเวลาเจอน็อตสกรูตัวใหญ่ๆ ตัวนี้มันเอาอยู่นะ แล้วก็มันลดปัญหาเรื่องการปีนหัวตักๆเมื่อกี้ที่เราใช้สว่าน แล้วก็ใช้ตัว driver เนี่ยจะสังเกตว่ามันมีบางจังหวะ ทั้งตอนเข้าและตอนออกมันจะมีตักๆ แต่ว่าตัวนี้จะตัดปัญหานั้นได้ แต่ข้อเสียคือถ้าใช้กับน็อตสกรูตัวเล็กๆหรืองานละเอียดงานชิ้นเล็กๆไม้บางๆมันแรงเกินแล้ว ระบบคลัตช์มันกว่าจะทำงานมันช้ามันไม่ sensitive เท่าพวกนี้เพราะว่ามันตั้งไม่ได้มันเป็นรุ่นที่ตั้งไม่ได้ ตัวนี้ไม่ใช่รุ่นถูกสุดนะตัวนี้เป็นรุ่นกลางๆแต่มันก็ยังไม่มี มันปรับรอบไม่ได้ตั้ง แรงบิดไม่ได้แต่ว่าถ้าเป็นพวกตัวท็อปอ่ะมันจะมี ปรับแรงบิดปรับรอบอะไรพวกนั้น มาดูกันแล้วก็อีกข้อเสียหนึ่งก็คือลองฟังเสียง เสียงดังมากรบกวนเพื่อนบ้าน แล้วถ้าเราไม่หยุด มันไปต่อเรื่อยๆนะเพราะว่า ไม้เนี่ยมันเป็นไม้เนื้ออ่อนอย่างที่ผมบอกถ้าเป็นงานเล็กงานละเอียดเนี่ย มันจะเกิดความ พังพินาศได้ ก็คือใช้เครื่องมือให้ถูกกับงานนะครับ มันไม่มีอันไหนที่ดีที่สุด อยู่ที่ว่าเราใช้กับงานไหนมากกว่าอ่ะวันนี้ไปเร็วๆเลย ก็แค่นี้แหละ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ